ใจทำบางอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ก็มักจะยังมีคนที่ไม่พอใจอยู่เสมอ การปฏิบัติตัวทั้งทางธรรมและทางโลกของเราให้เราไม่เพ่งโทษตัวเองและเมตตาตัวเองมากขึ้นนะคะทำยังไงได้บ้างคะ
เราตั้งใจเต็มที่ เราหวังกับสิ่งนั้นเต็มที่ ใช่ไหมคะแต่ก็ยังมีคนที่ไม่เห็นว่าสิ่งนี้ดีเต็มที่ใช่ไหมคะ แน่นอนความผิดหวังมันก็เกิดขึ้นเนาะเพราะอะไรเพราะเราหวังไปตั้งแต่แรกไงคะจริงๆแล้วกิริยาที่ทำเต็มที่นั่นน่ะถูกต้องแล้ว ดีแล้ว และตัวความหวังมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอีกเหมือนกัน แต่เมื่อไรก็ตามที่หนูตั้งความหวังขึ้นมาหนูเตรียมไว้เลย ต้องมีอะไรคะ1ผิดหวัง2สมหวังเนี่ยมันต้องมีทางใดทางหนึ่งใช่ไหมคะแต่ส่วนมากมันจะเป็นอะไรคะ
ผิดหวัง
ผิดหวังใช่ไหมคะผิดหวังผิดหวังธรรมดาไหมคะ
ธรรมดา
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงผิดหวังเพราะเราสร้างเหตุคือการ
คาดหวัง
สร้างความหวังไว้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ค่ะตอนแรกเราอาจจะรู้สึกเนาะคือเราจะรู้สึกแหละเวลาเรารู้สึกเราก็ใช้หลักปฏิบัตินี่แหละค่ะหนูอาจจะใช้วิธีการพักอารมณ์หรือถ้าหนูมีฐานของกำลัง พระรัตนตรัยหนูก็จะรู้สึกว่าหนูอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหนูมีพลังพอที่จะอยู่กับอารมณ์นี้ได้เห็นอารมณ์นี้ได้นะคะมันจะต้องเจอ มันจะต้องเจอเพราะว่าเราตั้งความหวังและเป็นสัจจะ ดีซะอีกเราจะได้เรียนรู้อริยสัจสี่ บอกตัวเองทุกครั้งที่เจอทุกข์ว่าดีเราจะได้เรียนรู้อริยสัจสี่จะขอรู้จักทุกข์ก้อนนี้ให้มันรอบเลย
แล้วคำว่ารู้เนี่ยคือมันรู้แค่ไหนคะคุณแม่
ถ้าเอารู้ที่สุดก็ต้องเป็นรู้แจ้งอริยสัจซึ่งก็จะเป็นความที่พวกเราเข้าไป
เวลาเราปฏิบัติเนี้ยค่ะเราก็จะเข้าใจว่า เวลาเราปฏิบัติเนี้ยค่ะเราก็จะเข้าใจว่าเราต้องรู้แค่นี้คือปฏิบัติแล้วหรือยังหรือเราต้องรู้มากกว่านี้หรือเราต้องแบบพิจารณาอะไรที่มันละเอียดมากกว่านี้แต่จริงๆแล้วคำว่ารู้เนี่ยคือมันรู้แค่ไหนคะคุณแม่
ถ้าเอารู้ที่สุดก็ต้องเป็นรู้แจ้งอริยสัจซึ่งก็จะเป็นความที่พวกเราเข้าไปถึงมรรคผลเนาะแต่ในระหว่างทางอะค่ะลูกมันก็จะยังไม่อัตโนมัติอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่เราก็จะสั่งสมมันไปเรื่อยๆเพราะเราอย่าเพิ่งไปคิดว่าตอนนี้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติแล้วตราบใดก็ตามที่ วินาทีนั้นยังไม่ได้ใช้สัมมาทิฏฐิเข้าไปดูอุปทานขันธ์ห้านี้เกิดและดับอย่างสมบูรณ์นั่นยังไม่ได้ปฏิบัติ แต่เรากำลังสั่งสมเราก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดได้เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ได้นะคะทำไปเรื่อยๆและเส้นทาง7ขั้นตอนนี้นะคะแม่ก็จะบอกว่าพระอาจารย์ท่านสุดยอดมากๆที่ได้ จำแนกแยกแยะแล้วก็ทำออกมาเป็นขั้นเป็นตอนสามารถที่จะทำให้พวกเราปฏิบัติตามได้ง่ายและ7ขั้นตอนนี้ก็จะเป็น7ขั้นตอนแห่งการสั่งสมกำลังสติ ที่พอดิบพอดีและเพียงพอต่อการเข้าไปเห็นปรากฏการณ์อันนี้ค่ะตรงนั้นแหละคือการปฏิบัติคือการปฏิบัติกับตัวทุกข์ด้วยหลักการของอริยมรรคอริยสัจนี้นะคะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะปฏิบัติขั้นตอนไหนก็ตามเราจะปฏิบัติไปเพื่อรู้แจ้งอริยสัจ เมื่อเรารู้แจ้งแล้วเราจะไม่มีคำถาม ว่าจะรู้แค่ไหน อย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เราก็รู้ไปเรื่อยๆแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยไปเรื่อยๆนะคะ
ก็แปลว่าเหมือนตอนนี้เรารู้แค่นี้ก็คือรู้แค่นี้แต่เราก็รู้มันไปเรื่อยๆรู้ทั้งที่ยังสงสัยก็รู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ถูกไหมคะ
รู้แค่นี้ ก็รู้ไปเรื่อยๆ ก็ต้องรู้ว่าสงสัยคือความสงสัยก็จะยังมีอยู่ใช่ไหมคะเมื่อใดก็ตามที่ยังไม่รู้แจ้งความสงสัยก็ต้องมีอยู่ใช่ไหมคะเพราะความสงสัยก็เป็นสังโยชน์ข้อเมื่อกี้โมเดลบอกแล้วว่าจะทำให้เราเรียนรู้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นบนกายกับใจเนี่ยอย่างละเอียดมากขึ้นเห็นความแยกแยะออกมานะคะระหว่างความเป็นผู้เห็นกับสิ่งที่เป็นคือขันธ์ห้านะคะอันนี้คือประโยชน์ของการ เมื่อกี้โมเดลบอกแล้วว่าจะทำให้เราเรียนรู้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นบนกายกับใจเนี่ยอย่างละเอียดมากขึ้นเห็นความแยกแยะออกมานะคะระหว่างความเป็นผู้เห็นกับสิ่งที่เป็นคือขันธ์ห้านะคะอันนี้คือประโยชน์ของการเมื่อกี้โมเดลบอก